อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถตู้นะครับ เอ่อ เวลากดล็อกแล้ว ไฟเลี้ยวไม่ทำงานครับ แต่ว่าล็อกได้ปกติ ไฟเพดานก็ไม่ติดครับ ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าไฟเพดานไม่ติดด้วย เอ่อ ไฟจุดบุหรี่ก็ติดปกติครับ แต่ว่าเวลากดล็อกแล้วไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ทำงานครับ หน้าหลังเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดไหนที่มันมีปัญหานะครับ ก็งมๆอยู่ตั้งนานอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่ได้สังเกตว่าไฟเพดานมันจะไม่ติดด้วย ลองหาดูลองไล่สายดูก็มันพ่วงกับไฟเพดานนะครับ ก็เลยลองหาดูว่ามันฟิวส์ตัวไหน ก็คือฟิวส์ตัวนี้ครับ สิบ แอมป์ครับ นี่ครับมันระบุอยู่ โดมครับ โดม number หนึ่งครับ อันนี้เป็นเป็นรถตู้ปีสิบสี่นะครับ ดีเซล นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับ ก็โอเค ใช้งานได้ปกติครับ ไม่รู้มันขาดเพราะอะไร เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ เอ่อเนี่ยครับ ไฟเพดานก็ติดปกตินะครับ มันขาดน่าจะเป็นเพราะที่ผมไปพ่วงไฟหน้ากับไฟท้ายครับ มันเป็นไฟทำงานแบบ โอ อี เอ็ม ด้วยครับ แล้วก็ผมก็ไปต่อพ่วงกับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ ไฟ standby สิบสอง โวลต์ ทีนี้ก็เลยอาจจะ เอ่อ เมื่อวานไปกด ไปกดอะไรสักอย่างแล้วก็มันอาจจะไปชนกันหรือเปล่า เลยทำให้ฟิวส์มันขาด ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดปกตินะครับ นี่ครับ มาลองดูครับใช้งานได้ครับ ให้ลองปลดล็อกครับ อ๊บ โอเคครับ ใช้งานได้ปกติ ลองใช้ไปสักพักหนึ่งครับ ว่ามันจะขาดอีกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟหน้าไฟท้ายหรือเปล่ามันใช้แอมป์สูง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม